ใส่ชุ่มๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเมนูนี้ไม่อันตรายต่อสุขภาพ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับน้ำสลัดซาวครีมสูตรบ้านๆ สูตรโยเกิร์ต แล้วก็ใช้วัตถุดิบน้อยมากเลยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงมาดูกันเลยนะคะ เจ๊ปานจะเริ่มต้นจากใช้โยเกิร์ตจืดแบบนี้ 1 ถ้วยนะคะ ใส่กระปุกแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามาใส่เครื่องบดนะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆใช้วิธีเอาไปตำหรือว่าเอาไปปั่นเครื่องปกติได้เลยนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปถ้าไม่มีใส่หอมแดงได้เลยค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ ความหวานตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยมัสตาร์ด ใส่ตามชอบเช่นกันนะคะ เกลือป่นเล็กน้อย เสร็จแล้วก็เอามาบดค่ะ เอามาปั่นได้เลย วัตถุดิบน้อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ได้น้ำสลัดสูตรอร่อยคุณภาพ แล้วก็เป็นน้ำสลัดสูตรธรรมชาติ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ วิธีปั่นก็ง่ายๆเลยค่ะ ใช้ปั่นใช้เครื่องปั่นตัวนี้เป็นเครื่องปั่นไร้สายสะดวกมาก แป๊บเดียวละเอียด เพราะว่าเขามีใบมีดถึง 6 ใบมีดเลยนะคะ ไร้สายแบบนี้ชาร์จแบตแป๊บเดียวค่ะ เท่านี้เราก็ได้น้ำสลัดสูตรอร่อย เป็นน้ำสลัดที่ดีต่อสุขภาพไม่มีน้ำมัน ไม่ใส่น้ำส้มสายชู ทานกับผักสดหรือว่าเอาไปทานจิ้ม อะไรก็อร่อยค่ะ พวกเฟรนช์ฟรายหรือว่าเป็นน้ำจิ้มอื่นๆ ที่เพื่อนๆเอาไปทำพวกใส่ขนมปัง หรือว่ามายองเนสก็ได้เช่นกันนะคะ วัตถุดิบน้อยขนาดนี้ไว้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เพราะว่าอร่อยมาก หรือว่าใครอยากใส่พริกไทยป่นพริกไทยดำแบบนี้เพิ่มลงไปได้เลยนะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูสูตรทำง่าย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับคลิปหน้าด้วยนะคะ